เสื้อจ้าบ่
อ่ะก่อนชมคลิปนี้ก็อย่าลืมสั่งซื้อ TP Skin นะ0 9 2 7 9 4 7 5 2 6 TP Coffee 4 Buckthorn Plus Beta Glucan นะครับ
ต้นมะพร้าวดิ
มาแล้วนะคนละต้นนะหมดแล้ว
ปลูกนี้ปลูกที่ข้างนี้ขุด
เสือตัวคุดซะ
เดี๋ยวทำให้ดูตรงนี้ทุกคนปลูกปลูกไล่ๆกันไป ตรงนี้ทั้งสามต้น เอ่อเลยต้นแครหน่อยหนึ่งต้นที่สี่เลยจะปีไปหน่อยหนึ่งสี่ต้น
ลุงไปปลูกไปปลูกหลังบ้านต้นหนึ่ง
เอาดินขึ้นมาบน เออจะดินบนเนี่ยแล้วงั้นจะกบยังไงอย่าเบ้าเด้อบริเหตุน้ำกันนะเด้อเจ็บคิงเด้อแตนเด้ออ้าวเห็นก้อนหินอยู่กับไปซับมันนั่นนี่ก็ได้
ก็คิดว่าดินธรรมดา
ไปหลังบ้านอันหนึ่ง
โอ
ไปหลัง้บ้านคอยอันหนึ่งเด้อ
ย
เออกระยายไปนะนี่นะพอดีหอดใส่หัวนั่นเลย
เอ้ยมันน้ำป่ะ บวมน้ำป่ะ เคลียร์เคลียร์
นั่น
หน้าเสียม
อุ้ย
ไถ
เดี๋ยวมะพร้าวหล่นใส่หลังคา
หลังคา ไม่ทันหล่นแล้วหมดต้น
ถูกต้อง
ลุง ต้นนี้มันสูงอยู่บ่ ลุง
เบิ่งเบิ่งอันนี้ก็ได้โอ้ย
มะมะพร้าวเนี่ยสูงอยู่บ่
สู่ภาษาจะบ่ฮู้เรื่องอยู่
เอาแล้วเสือพาไป
บ้านนี้ผมเป็นเกษตรกร
ไม่รู้แปลอะไรแปล
บ้านแม่ผมปลูกเท่านั้นเท่านี้ คุยดอกอีคุยเออคุยคือหยังนี่
ก็แม่ปลูกแต่เสือไม่ได้ปลูก
ไปช่วยแกะเกิดมาต้อง
อะไร อะไรแค่นี้ก็เจาะเจาะแจ๊ะแจ๊ะ
บอกให้เสือไปช่วยแกะอันนั้นให้ให้ลุ้ง
โอ นึกว่าเจาะเจาะแจ๊ะแจ๊ะอะไรไม่รู้
เต้มันยายโอยถ้าอมติ
ถ้าอยากให้ เอ่อต้นมะพร้าวมันออกลูกไว
จ้ะ
ก็บอกให้ปลูกเอียง
อ่ะปลูกเอียงๆใช่ไหมลุง โอ้โหลุงบอกว่าถ้าอยากให้มะต้นมะพร้าว
ไหนไม่ได้
โตไวๆต้องปลูกแบบเอียง
ๆอ่า กรบ
ใช่ไหม
ๆอ่ะครบ
ใช่ไหมแม่ดาปลูกเองเอียงบอก
กรบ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 ในภาษากะแม่พูดว่าไง
อ่ะลุงไม่ต้องเอา ลุงไม่ต้องเอาอันนั้นออกบ่
กลับกลับกลับ
กลับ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 
ลุงไม่ต้องเอาเชือกออกบ่
อะไร
นั่นน่ะเชือกนั่นน่ะ
เชือกอะไร
เชือกอยู่ในต้นนะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยเอาออก เดี๋ยวค่อยออกก็เขาก็ถมเสร็จกดกดปิดตาดินก่อน
กลับกลับได้เลยกลับได้
เออ ปิดตาดินงั้นโอเค
ตาดิน
อมกี่เรียกกลับได้ฉัน
โอ้ยมาถึงอีกแล้ว
กลับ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 
เจอคำว่า
กลับเลยกลับเลย
โอ้น้องโอ้นะ
โอ้โ
FC
มา
ห
เฮ้ยกระนายอีกแล้ว ไอ้กระนาย
เอา
มึงอยู่ไหนไอ้กระนายมานี่เลย
เออ มาช่วยลุงปลูกต้นมะพร้าวเลย
เออ ไอ้กระนายไอ้กระนาย
ใครไว้
เอาเครื่องนั้นเขาเอามาแล้วเลยลุง เครื่อง
อะไรนะ
เครื่องปัดไฟน่ะ
เอาหาโมงแล้วเนาะ
โอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยอุ้ย
เอ้า
อุ้ย
วันเต็ม
เป็นอะไร
ฮอตเด็ดเป็นไรไม่รู้
เอาดึงมาทำไมเนี่ย
โอ้ยเสือเจ้าไปเห็นอย่างลุงเสือ
ฮะ คอยบ่ได้เฮ็ดแค่นี้ก็ดึงไว้เนาะมา
โอ้ ย
มันยังไม่เสร็จหรือยังไง
โอ้ ย
ไปอยู่
โอ้ย
โอ้
ซื่อๆนะ
ไปถมพักหลายมันก็ตายแล้วอีก
ยช็อตเด็ดเลยลุงล้มว่ะเมื่อกี้นี่ เจ็บไหมลุง
ลูกมะพร้าวนะคะไม่ให้ปิด
โอ
อืมนี่นี่ไปถมมัน้แม่ถมเหงา
เอาไว้ให้มันหายใจ
อ๋อต้องลูกมาหามันน่ะเหรอ
โอ้ตายแล้วไปถมอะไรมา
ผมละใจหายใจคว่ำเลย
ต้องให้มันหายใจด้วยบ่
โอ้ยเสือไม่น่าดึงขาลุงไว้เลย
ให้มันหายใจ
โอ
กลัว้เนาะ
ย
โอ้ย
เออ
คอยก็ตกใจ
ปลูกต้นมะพร้าวคนเดียวนี่ทำเป็นงอนเลย
เออปลูกต้นมะพร้าวต้นเดียวไปดึงขาลุง
ดึงแข้งดึงขาไว้อีก
นั่งอยู่ดีๆเป็นลมตึงตกใจคือการได้ลุง
ก็เหมือน
เฮ็ดไปจังเด้อ
ที่เราปลูก แบบนี้
ไอ้กระนาย
เดี๋ยวมันขึ้นมามันก็โต
ไปไหนกระนายมึงทำเฉยได้กระนายเด้อ
ไม่กระนายทำไม่ได้ยินนะกระนายนะ
ก็ได้ลงคลิปอยู่
โอ้โหต้นข้าว ลุงเขามันสิตายหนูสั่งดำมาไว้อุ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังมองนี่ถู
ย
โอ้เหนื่อย
บ่แม่นบ่
เป็นไรค่ะ
โอ้ยเอาเสียมาเสียมา
เมียน
เสียมาเสียมา
เดี๋ยวมาลูกพี่
สองเท่านี่พุทธกันเนาะโอ้ย
พุ่นพุ่นผู้คุณผู้ไหนคนหนุ่มผู้ไหน
เอาผมถามลุงแล้วลุงบอกว่าเอาเลย
แก้ว
มันไม่เอียง
โอ้
เดี๋ยวนี้ได้ประดาห่างๆได้ประดา
ลุงพลสั่ง
ปะดาทีนี้จะหาไม้นะ
เปลี่ยนแปลงแล้วหลุมนั้นไม่ถูกต้องต้องเอาหลุม
ผักหวานก็กำลังแตกยอด
โอ้ไหนผักหวานอ่ะ
ไหนผักหวาน
นี่นี่นี่กำลังแตกยอดนี่
โอ้ ดมสมบูรณ์มากเลย
บ่แพ้แนวกินอยู่นี่ คุณ
น่าจะลงไปข้างล่างอีกแล้ว
ผักหญ้าหลายเขาก็กำลังงามพุ่น
อืม ผมว่า
อย่ามาพักอย่ามาพักหญ้าหลายไหมโอ้ยพักหญ้าหลายเพราะว่า
สามต้นสี่ต้น ไม่ถึงบ้าน
โอ้ย
เอาไปเลย
ตอนมาพักผมว่าบ่หลายเด้อหญ้าหลายอยู่ซั่นว่า
ไปเลยเอาไปเลย ไปนู่นไปนู่นเลย ไม่ใช่ ไม่ได้เอาไว้นี่ เอาไปนู่นเดินไปอีก
คิดว่าอยู่น้ำว่า
เรียงไปห้าเมตร
ไปอีกนั่น
ว่าพักหญ้าหลายนี่
อ้าวก็มาให้ซอยกันดึงนั่นเด้
ถ้าปลูกสูงหลายมะพร้าวมันมักน้ำอยู่เลย
โอ้
นี่ปลูกในแนวหัวตะไคร้นี่นี่นี่ไทยบ้านนอกนี่
ครับ
หลังกกแค่เนี่ยกกแค่ใหญ่ขึ้นมันเป็นหยังดอกมันไม่ได้มีปัญหาดอกกกแค่น่ะเอากกมะพร้าวไปดีกว่า
เอาโว้มันคุดไว้ทั้งที่เท่าไหน
เอากูพูดไหมเจ้าบ่เห็นบ่บ่มือตาบ่พาเห็นกี่
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเอาแล้วโอ้ย
เสียงมา
โอ้ยโอ้ย
เอาแม่หมดขึ้นมาขึ้นแล้วนี้ก่อนนี้ก่อนค่อยให้ขึ้นได้ขึ้นได้
เออตอนนี้ละ
อันนี้ไม่ใช่กันในนะอันนี้กับพันนะอันนี้นะ
เออโอเคพอพื้นนั่นละพู พูเลยนะซับก้อนหินบ่
แมนแมน ใจเย็นผู้หมวดใจเย็น
โอ้เจ็บใจ โอ้เจ็บใจ
มีอะไรค่อยว่าค่อยจ้า
สองลุงไม่ผ่าน เจ็บใจ
เขาบอกว่าถ้าอยากให้ลูกมะพร้าวดกๆนะต้องขอกอดคอกันปลูกหลายๆคน
เออสาม
โอ
อ๋อ
พี่น้อง
เอ้
ไปรวมกัน
อ ต้องกอดคอกันปลูกหลายๆคน
ไปเรียกน้องวิวมาไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโทรก่อนลุง
โทรเลยไป
เดี๋ยวโทรให้น้องวิวมาก่อน
ให้น้องวิวให้เต๋อมาไป
ถ้าปลูกกล้วยก็เหมือนกันเนาะ
จะได้ลูกดก
เออ
เอาไปให้มันไปกินนมแม่เลยเนาะ ปลูกกล้วยก็เหมือนกันเนาะ
ๆเออ
เราเอามาจากที่ไหนเราก็เอาไปหาแม่
โอ้ อารมณ์ศิลป์มันก็ได้การ
ท่าทางจะดกนะ
โอ้อีพ่อนี่
แล้ว
สุดยอดเลยพ่อแข็งแรงมาก
ผู้ที่ปลูกก็ต้องอองเนาะออ
มันนะโอ้ตายได้
เอา
งลูกอองหลานปลูก
อันนี้ก็สิล่มอีกแล้วท่าเดียวกันเลย
มันจะได้เยอะ
แพงอืมต้นนี้นะคะน้องโก้ที่เป็นคนปลูก
บ้านเราก็จะเป็นทำเป็นแบบนี้นะคะ ก็มีเนาะ
อ้าวขนมปังใครเนี่ย
โอ้เอามากิน
ใส่หมากมันน่ะทีนี้หมากมันจะเห็น
มันเป็นขายะนะเนี่ย
หมากเจ้าก็นอนนี่
มา
อืมปลูกต้นมะพร้าวเนาะ
โอเคเลยเสือโอ้ thank you thank you
ต้องหันมาทางขึ้นนะคะ
เดี๋ยว
FC ไม่ใช่ว่าจะหันทางไหนก็ได้นะคะเนาะเราต้องดูหมากของมันนะคะ
เป็นจังซี่นี่เอง
มันเป็นจะอี้
เป็นจังซี่
อืม
แมน
ไอ้พ่อมันนี่พ่อ
เราจะจื่อเอาไว้ตัวเองปลูกต้นไหน
เราต้องจื่อเอาไว้นะ
อืม
จีเอาไว้เด้ออย่าอย่าอย่าปิดมิดน้องโอ้
จ้า
โอ้โธ่บอกทางนี้ยกเสียบยกทางซ้ายโอ้โห
โอ้ยไม่ทันซดเด็ด ไม่ทันซดเด็ดเลยอ่ะ
อีกแล้
ไหนซดเด็ดซดเด็ดซดเด็ด
วนะคะ FC โอ้โห
โอ้ยโพะแกล้งอะไรเนี่ยโพะเนี่ย
สงสัยมะพร้าวต้นนี้จะดกแน่นอน
เอาอย่ากดลงไปคนแม่เอามองไหนกบไปเนี่ยลงไป
เออมันหมดหมดดอก
สงสัยดกแน่นอนนะคะมะพร้าวต้นนี้มันเกือบหมดอายุบ่
คือ คือมันหมดดอกแล้ว
เออเอามา
เหมือนยางรถยนต์เนี่ยละสองปีก็ต้องเปลี่ยนนะ
นะ
สี่ต้นแล้วทุกคน
นะเดี๋ยวแกะใส่
โทรศัพท์ผมร้อนมากเลยนะทุกคนตอนนี้น่าจะไม่ช็อตนะทุกคนผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน
ชื่อ
ยังโอ้ยเจ้าจะเจ้าจะมาว่าว่าสิเจ้าจะเอาเกือบเจ้าให้ไฟใส่นะ
อืม
บ่บริวา
อ่าขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมดูคลิปอื่นๆย้อนหลังให้ด้วยนะครับ
โอ้ยโทษแล้ว
เอา
ขอบคุณที่รับชมโฆษณา
แหละกันเพิ่นใส่ได้
ใบมันกับอันแก้วนะเด้อครับนะ
หน้านะครับ
ซอยกันแก้วนะเด้อใบมันนะเด้อที่ก็มัดจุ่มมันไว้นะ
สวัสดีครับ
ปลาฮันนี่อยู่